ไม่รอช้าเดินหน้าต่อรัก แปด เดือนหลังสายฟ้าฟาดจบความสัมพันธ์ในไม่ถึงวัน ใบหม่อนกิตติยา เปิดภาพคืนดี แจ็คแฟนฉัน ปมเข้าใจผิดตอนนี้ปรับความเข้าใจกันแล้ว แตกตื่นกันทั้งวงการบันเทิงสำหรับคู่รักดาราที่หลายคนต่างจับมอง แจ็คแฟนฉัน หรือ แจ็ค เฉลิมผล กับ ใบหม่อนกิตติยา หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เปิดโมเมนต์คุกเข่าสวมแหวนขณะควงคู่เที่ยวทริปญี่ปุ่น ช่วงบ่ายที่ผ่านมา ได้ประกาศยุติความสัมพันธ์สายฟ้าฟาดกลางไอจีล่าสุดใบหม่อนได้ออกมาแก้ข่าวตอนนี้กลับมาทำความเข้าใจกันเช่นเดิม เดินหน้าความรักต่อ ตอนนี้เราทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันแล้วค่ะ เราคุยกันด้วยเหตุผล อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ใบโพสต์ไปเป็นเพราะความใจร้อน ตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วค่ะ ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งค่ะ ทางด้านของแจ็คแฟนฉันได้ออกมาคอมเมนต์ตอบว่า ขอโทษนะครับ ต่อไปจะใจเย็นและมีสติมากขึ้น ทั้งคู่ ทั้งนี้สตอรี่ไอจีของใบหม่อนยังได้โพสต์ภาพไหว้ขอพรพระแม่ลักษมี ที่ขึ้นชื่อเรื่องสมหวังและหลายคนมักจะไปขอเรื่องความรัก ซึ่งหากย้อนไปเมื่อวันเกิดปีที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาของใบหม่อนแจ็คแฟนฉัน ได้คุกเข่าสวมแหวนที่นิ้วนางขอจอง ใบหม่อนวันเกิดหนูวันนี้พี่ขอจองหนูนะครับ ซึ่งได้ออกมากล่าวถึงแหวนวงนี้ว่า เป็นแหวนแทนใจและของขวัญวันเกิดยังไม่ใช่แหวนมั่น แต่มีการคุยกันว่าขอจองไว้ก่อนหลังจากคบหากันมากว่า แปด เดือน